สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ สิบห้า นะครับผม สำหรับวันที่ สิบห้า แอดมินให้อยู่ที่ สองกับ แปด นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมมา สองสี่ นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ แปดสอง ในรอบปกตินะครับผม แล้วก็ ห้าสอง ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบหก ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับวันที่ สิบหก แอดมินจะให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ สอง หนึ่งจะมี หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็ หนึ่งแปด สำหรับ สอง นะครับผม สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก และก็ สองเจ็ด สำหรับตัวกันนะครับผมจะเป็น เจ็ดห้า เจ็ดสาม นะครับผม สำหรับเบิ้ลมี หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็ เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมมี สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งเจ็ด ห้าสองศูนย์ และก็ หนึ่งสองสาม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์ กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ